สวัสดีครับ วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน วันนี้ฟุตบอลยูโรรอบน็อกเอาท์จะเริ่มทำการแข่งขันและยังมีโคปาอเมริการอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายจึงคัดกันมาให้สองคู่เหมือนเดิม หากชอบก็ตามกันมาแต่ถ้าเห็นต่างจะสวนก็ไม่ว่ากันครับ ไปกันที่คู่แรกเวลาตีสองในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย เยอรมันพบเดนมาร์ก โดยคู่นี้เยอรมันต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ส่วนผลงาน ห้า เกมหลังสุดของคู่ที่เจอกันเป็นเยอรมันชนะ หนึ่ง ครั้งเสมอ สาม ครั้งและเดนมาร์กชนะ หนึ่ง ครั้ง ส่วนผลงาน สิบ เกมหลังสุดทุกรายการของเยอรมันชนะ ห้า เสมอ สาม แพ้ สอง เข้าวิน สี่ เสมอ ศูนย์ เสีย หก และจบสกอร์สูง ห้า ครั้ง ส่วนทางด้านเดนมาร์ก สิบ เกมหลังสุดทุกรายการชนะ ห้า เสมอ สี่ แพ้ หนึ่ง เข้าวิน สาม เสมอ หนึ่ง เสีย หก และจบสกอร์สูง สี่ ครั้ง ต้องบอกว่าก่อนพบกันทั้งสองทีมมีปัญหาในเรื่องของการจัดทัพไม่ต่างกัน แต่สุดท้ายแล้วด้วยกลุ่มกำลังที่ใหญ่และมีศักยภาพกว่าทำให้อินซีเหล็กเจ้าภาพยังครองความได้เปรียบอยู่พอสมควร โดยเฉพาะในเรื่องของเกมรุกที่มีความหลากหลายแบบโคตรๆจึงมองว่าเต็งหนึ่งอย่างเยอรมันน่าจะเดินหน้าบุกเพื่อคว้าชัย ในขณะที่เดนมาร์กพวกเขาก็มีผลงานในรอบแบ่งกลุ่มที่ไม่เป็นชิ้นเป็นอันสักเท่าไหร่ จึงมองว่าเกมนี้อยู่ต่อทางฝั่งทัพอินซีเหล็กดีกว่า ฟันธงเยอรมันชนะเดนมาร์ก สองประตูต่อศูนย์ไปกันที่อีกคู่เวลา เจ็ดโมงเช้าในศึกโคปาอเมริกา สองพันยี่สิบสี่ รอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้าย อาร์เจนตินาพบเปรู โดยคู่นี้อาร์เจนตินาต่อ หนึ่ง ลูก ส่วน Head to Head ห้าเกมหลังสุดของคู่นี้เป็นอาร์เจนตินาชนะ สาม ครั้งเสมอ สอง ครั้งและเปรูไม่ชนะเลย ส่วนผลงาน สิบ เกมหลังสุดทุกรายการของอาร์เจนตินาชนะ เก้า เสมอ ศูนย์ แพ้ หนึ่ง เข้าวิน ห้า เสมอ สาม เสีย สอง และจบสกอร์สูง สาม ครั้ง ส่วนด้านเปรู สิบ เกมหลังสุดทุกรายการชนะ สาม เสมอ สาม แพ้ สี่ เข้าวิน สอง เสมอ สอง เสีย หก และจบสกอร์สูง หนึ่ง ครั้ง ทัพฟ้าขาวทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมใน สอง เกมแรกโดยการคว้าชัยมาได้ สอง นัด คว้า หก แต้มเต็มเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ยังไงก็ตามพวกเขายังต้องการแต้มในเกมนี้เพื่อการันตีการเป็นแชมป์กลุ่ม ส่วนทางฝั่งเปรูผ่านมาแล้ว สอง เกมพวกเขามีแค่ หนึ่ง คะแนนและยังทำประตูไม่ได้เลย แถมในเกมก่อนพวกเขาก็พ่ายแพ้กับแคนาดามาศูนย์ต่อหนึ่งนั่นทำให้เกมนี้พวกเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากบุกเข้าใส่เพื่อเอาชนะอาร์เจนตินาให้ได้แต่หากเทียบศักยภาพนักเตะและฟอร์มแล้ว ต้องบอกว่าทัพฟ้าขาวน่าจะนิ่งกว่าและน่าสามารถเอาชนะเปรูไปได้ในเกมนี้ ฟันธงอาร์เจนตินาชนะเปรู สองประตูต่อศูนย์ และนี่คือการวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันได้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ